สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รายการ PRODUCE 101 นะก็ผ่านมาสุดทางแล้วนะคะบางคนบอกว่าจำหน้าได้ดูมาตั้งทั้งรายการแล้วจำหน้าได้แค่10
ครับ
กว่าคนนะคะ ฉันเหรอ ฉันมั่นมาก ฉันจำ
เฮ้ยวันจำได้
ได้ไม่เอารอบ100 คนละกันคนใช่ใช่เพราะพวกคนไม่มี airtime เลยนะรอบ60 คนมาเล่นเกมกันนะคะ
ได้ครับ
ว่า น้องบอลและพี่จะจำได้สักกี่คนอ่ะกติกาก็คือ
ครับ
มีรูปคือเดาว่าคนเหล่านี้ชื่ออะไรเนาะ
พร้อมยัง
ค่ะพร้อมแล้ว
ไปลือ คนแรกสองสาม
จึง พัก Ji Hoon เขาคือวิงบอยไง
Park Ji Hoon อ๋อเขาคือวิงบอยที่สองนะครับสองสาม
ตึง
ยองสอบครับ
Ahn Hyung Sub เด็กผู้ชายที่กากกันออกมาเต้น Pick Me Pick Me
ที่วิ่งออกไปเต้นพิกมีคนเดียว
สองสามดัง
ตาม มินฮยอน
Hwang Min Hyun อาบา
คือ ฝ่าบา
น ตึงดึง
จีซองครับ
จีตอง
ราชาเรียคชั่น
กลับปึ้ง
ถึง
เด็กเดอะแห่ง YGK Plus
เด็กเดอ แห่ง YGK พัท
กำเก่าของมินยอนด้วย
สามปึ้ง
ตึงดึงเช
อ๋อเช็คเช็คคนต่อไปครับสาม
กลับตึง อ๋ง
ฝึกจากค่ายแฟนตาซีโอไหมปีก่อนเนี่ยก็มีโดยองยูจอง
ตึง
Lai Guan Lin คิ้วคิ้วคิ้ว
คิ้ว ค่ายคิ้วเขามีสินค้าเป็นชื่อของค่ายอะไรหรือเปล่าไมโลคิ้วไมโลคิ้ว
คืออะไรครับ
หนึ่งสองสามตึง
ปึ้ง Kang Dong Ho นุยส์
นิวอีสแข่งขันที่
จอมโจร
ได้สมุนกว่า ในหัว
จอมโจร
สองสามตึง
เป็น center เขามีเคมีที่ดีกับดงโฮ
ตึง ซามูเอล
เอล ที่ได้ A คนแรกจะดูวันพานวันพานอะไร
พานวันพานชี เราลืมชื่อตั้มจึง
ซอนโฮครับ
อีตอนโทเขาคือ
ไม่ใช่ Yoo Sun Ho อ่ะซอนโฮเป็นเด็กฝึก
ยู ซอน
เป็นเด็กฝึ
ไม่ผิดนะไม่ผิดนะ
กค่ายคิ้วใครอ่ะอีซอนโฮคือใครอ่ะ
เฮ้ยเราเรียกฮะ พี่แอนดี้ชินฮวาจากมาห้ามือเดี๋ยวนะเรียกแต่น้องเจี๊ยบ
อ๋อ ต่อไป โอ้เกือบไป
ตั้มตึ้ง
อูจิน
อูจิน
สายแรปอ่ะมี airtime หลังๆอ่ะ
ตอนแรกๆเขาดูซึมเศร้าเนอะหลังๆกลายเป็นคนที่แบบเป็นตัวแสบคนหนึ่งในรายการ
ใช่ ใช่ใช่กับการต้องระลึกก่อน
ใช่ปะวะ
โนแทฮยอนต่อไปคือ main ที่ลูกว่า
สองสามพี่ดึง
ตามปึ้ง คิมจงกุ๊ก
ผิด
อ๋อยงกุ๊ก
ดูเฉลย
Kim Yong Guk เราเขียนผิดเราเขียนเป็นคิมจงกุ๊กคิมจงกุ๊กมันพี่ล่ำใน Running Man ใช่ไหม
พี่เสือ Running Man
ตั้ม
ซึ่ง
ปาร์คซองอูครับ
พักซองอู
ใช่สุดอะเยอะสุดในรายการ
แล้วก็อายุเยอะสุดในรายการแล้วก็ผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วด้วยสองสามปึ้ง
เอา อีอุยอุงหน้าเหมือนจินยองก็เซเว่น
ที่บ้านซ้ำ มิน
Choi Min Ki อ๋อไอเนี้ยไอไหลอะ
ไหลกว้างเขาไหลกว้างได้
อะไรตาม
ปึ๊บ
อิวจิน
อีอูจิน
อิวจินลูกของแดเนียล
กับ
ซองเออ
แล้วก็เคยแข่งรายการ
รายการ
The Voice Kids ปึ๊บ
The Voice Kids Kang Daniel
พี่ที่ไหล่กว้าง
60 เซนติเมตร
และ 60นามสกุลอะไรวะ
จูอ่านหนึ่งสองสาม Joo Hak Nyun จริงอ่านว่าฮังยอนคือ
ว่าทางยาวลูกฟาร์มหมูแห่งเกาะเชจูสองสามปึ๊บ
Bae Jin Young เขาเด่นตั้งแต่แรก
visual อะเรื่อง visual แล้วเขาได้ประมาณที่สองทุกคนโหวตให้เขาหน้าเล็กคือแบบตกลงมันเลือกคนหน้าหล่อหรือหน้าเล็กวะปึ๊บ
จินฮวาน แจฮวาน สองสาม
สองสามปึ๊บ
เซอุน
เซอุนแล้วนะคะอีซึงกี
อีซึงกี
แล้วก็เสียงร้องเพลงก็คล้ายด้วย
สองสาม
ซึ่ง
จงฮยอน
leader NU'EST สู่
เป็น leader ประจำชาติ
กุกมิน leader แล้วเป็น leader ประจำชาติมา
เป็น leader ประจำชาตินี่ก็จำนามสกุลได้นะแต่ไม่เคยเขียนนามสกุลหนึ่งสองสาม
สองสาม
Im Young Min เพิ่งมาได้ airtime หลังๆอ่ะสองสาม
สองสามปึ๊บ
อีกอนฮี
ฮี
อ้าวฮีเหรอไม่ใช่ฮีเหรอหนึ่งสองสาม
ก็คือ
จองจอง
จังจังจูจังถิงน่ารักนะคนเนี้ย
น่ารักน่ารัก
โฮจ้ะ
หนึ่งสองสามฮามินโฮ
ฮามินโฮ
มีความมุ่งมั่นในการแรปสูง
ซึ่ง
หนึ่งสองสามฮาซองอุน
เซรั่มหน้าใส
หนึ่งสองสาม
สองสามปุ๊บ
ดงฮยอน
ดงฮยอนน้องแด้วง BIP
สองสาม
สองสามปึ๊บ
ฮงอึนกีเขาคือตัวแม่ของการ dance อะ
เขาชนะแล้วเขาได้รองเท้าสำหรับแดนซ์หนึ่งสองสามตึ้ง
ได้รองเท้า จัสติน
จนแต่ตอนแรกเขาเด่นมากเลยนะ
เด่นมากใช่ใช่เด่นมาก
แล้วเขาก็เต้นลูนาโนมูเยโปด้วย
ใช่อะ
เขาเต้นสวย แล้วก็เต้นท่าเขาให้ดูหน่อยสิ
จองดงซูดงซูดงซู
เขาเต้นท่านี้หนึ่งสองสามตึ้ง
คิมดงบิน
ดงบิน ก็คือ
ดงบินเป็นเด็กเด็กที่ร้องไห้
<laughs> จะได้ airtime ตอนร้องไห้เสมอ
น่าสงสารมากเลยอ่ะ ตามปึ้ง
ตึ้ง
ซองจุน
ซัง
อ้าวสร้างเหรอ ไหนเฉลยนั่นไงคิมแทดง
ปึ้ง แทดง
แทดง F มา A อ่ะ
ใช่สามตึ้ง
ซองเหี่ยว
ซองฮยอกคือ
น้องหัวโขกโต๊ะอ่ะเฮ้ยทำไมไม่รีบซ้อมอ่ะกลุ่มอื่นกลุ่มตรงข้ามเขาซ้อมกันแล้วอะไร
จริงๆอ่ะนางขึ้นมาจากต่ำขึ้นมาสูงได้เพราะว่านางไปบอกเพื่อนว่าทำไมไม่ซ้อมสักทีปึ้ง
เพราะอันนี้แหละ เพราะอันนี้แหละ อูดำอูดำปากูดำ
บูดำ คนที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดในวันนั้นด้วย
ใช่ใช่ใช่ทำให้ทีมได้ไป M เขาดาวอีกรอบหนึ่งตามเคยซึง
ปึ๊บ ไปซึ่งถูก FNC Music
FNC ใช้มาหนัก
ก็มี CN Blue T Island AOA ปึ๊บ
อ่า เคนตะครับ
เคนตะคือคน
เคนตะคือคนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
<laughs> มีคนนี้ด้วยวะ ไม่รู้ หนึ่ง
ดงฮัน ใช่คิมดงคนต่อไปครับ
สองสามปึ๊บ
ครับ วีซอก
ฮีหรือพี พี่เห็นฮีอ่ะ
มันเขียนพี
อ่ะดูสิ ฮี
แม่
โอ้ยฟันเหล็กเด็กแนวชื่ออะไรอีกวะ
สองสาม
ยอม
จินยองแรปกลุ่ม A
บึ้ง
จินซองวี
ซองลีแต่ต้องอ่านว่าซองนี
ซองนีเอาใบอะไรอ่ะสตาร์ชิพอ่ะ
จ้าตึง
วังฮยอน
มีอยู่คนเดียวที่ปากบรึนบรึนตึง
เยฮยอน
ยออะไรอ่ะ
ยอน
เยต้องอ่ะเยสิ
โอ้ย
อ่ะให้
อ๋อ
ทำไมออกวะ มีใครตกใจเยอะกว่าแดฮวีอีกเหรอ
ขี้ตกใจอ่ะขี้ตกใจอ่ะ
ชื่ออะไรวะชื่อมี
แทมินครับ
ไม่เกี่ยวกับสมเกียรติ
สงสารน้องแทม
สามจึง
สั่งบิน
จังบิน
โอเค
เขาคือเด็กที่เขาได้ที่ 60พอดี
ใช่ใช่ใช่ ได้ที่60พอดี
เขาเป็นลูกของน้องมินกี่ไง คิมยงจีนอ้าว
ยงจีนอ๋อ อ่ะ
ใครอีกแล้วเนี่ย
เขียนแต่ค่ายได้ไหมต้องจุงกี่เลยเหรอ
ไม่ขายอยากเขียน
หนึ่งสองสามฮยอนมิน
คนที่อยู่ค่ายไทเกอร์ที่ตี
บยอนฮยอนมินใช่ใช่เคไทเกอร์ใช่ใช่เคใช่
ลังกาได้
ครับ
สองสามบรึ้ง
ควันอุง
ควันอง
ควันอุงถูกไหม
เยอะใส่ยอไปด้วย น่ารักอ่ะชื่ออะไรวะ
จูวอน
เอลอินฟินิต
แทอ
คิมแทโอ
ู คิมแทอู
ใครอ่ะ
ไม่รู้ไม่มีซีนเด่นเลยอ่ะ ใช่ไหมไม่รู้อะแจชานอ่ะ นั่นไง
เอ้ย เอา
อีวอน
มงคล
ดูเป็นสิ่งมงคล อีจูนู ผิดทั้งคู่เลยจำได้เพราะเป็นคนที่ขึ้นไปแย่งตำแหน่งที่นั่งเบอร์หนึ่งนามสกุลอี
นี่อีมาแล้วด้วย ได้จะนามสกุลอีกแล้ว
อีอืออือ
อีอืมอืมอีอืมอืม
หนึ่งสองสามอีอินซูใช่ไหมใช่ อีอินซูเป็นสายแรปที่ไม่ได้แรปโชว์ อันนี้คนนั้นแหละ
คีชื่ออะไรวะ
คนนี้เสียงดีนะแต่เขาไม่มีซีนได้โชว์เสียง
อ่ะหนึ่งสองสามดึง
อีกีวอน
อุ้ยคนนี้โอปป้า
นามูอ่ะนามู
เออทำไมคนจำค่ายวะ
จำค่ายได้ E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  อะไรอ่ะ
อียูจิน
อียูจินอ๋อคนนี้ชอบคนนี้ชอบตาม
ซึ่ง
ตอบไม่เหมือนกันคิดว่าตอบว่าอะไร
เอา อะไรก็ไม่รู้
นำแทฮยอง แต่ว่านำฮยอน เฉลยคือ
จริงๆเขียน
นำฮยองผิดทั้งคู่จ้ะ
คนสุดท้ายพี่จะกอบกู้สถานการณ์ได้ไหมไข่วะ
MMO
อยากจะเขียนอะไรก็เขียนฉันอะ ทำไม
เออเหมือน
สองสาม
จินอูปะ นั่นไง จินอู
เขาอาจจะชื่อจีนว่าโจจิงชื่อก็ได้นะ
ครับ
ครบแล้วนะคะมาดูสกอร์กันนะคะ
สกอร์คือพี่ลูกว่า
พี่โลวอทำไม่ได้
ได้
อ่ะทำไมถึงจำได้ขนาดนี้
ทำไมจำได้ดู3รอบแล้วสงสารเขา คลิปหน้าเป็นอะไรครับ
41 คนที่เหลือ 41 คนที่ตกรอบแรก
โหอันนั้นยากมากเลยอ่ะ
อันนี้คือการท่องตารางธาตุของจริง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ